เวลาที่อริยมรรคจะเกิดนะเป็นเวลาที่เราไม่ได้จงใจ เราไม่ได้คิดมาก่อนว่าอริยมรรคจะเกิด ถ้าคิดว่าอีกนิดนึงจะถึงอีกนิดนึงจะถึงมันจะไม่เกิดเลยมันจะฟุ้งซ่านแทน งั้นเวลาที่อริยมรรคเกิดเนี่ยเราไม่ได้เจตนา พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนบอกว่าไม่มีใคร บังคับจิตหรือสั่งจิตนะให้บรรลุมรรคผลได้จิตเป็นของจิตเอง หน้าที่เราก็คืออบรมมันไปเรื่อยอบรมมันด้วยการรักษาศีลด้วยการฝึกสมาธิด้วยการเจริญปัญญา อบรมไปให้มากๆถึงเวลาแล้วอริยมรรคจะเกิดเอง ถ้าคิดว่าจะเกิดมันจะไม่เกิดนะ คิดว่าอีกนิดนึงจะเกิดแล้วไม่เกิดเลย มันเกิดเนี่ยไม่ได้ตั้งหลัก ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟัง นี่เอ่ยชื่อได้ท่านไม่อยู่แล้วหลวงพ่อพุธ หลวงพ่อพุธเนี่ย ท่านเทศอยู่เหมือนที่หลวงพ่อเทศอย่างเงี้ย ท่านเทศอยู่นะอยู่ๆจิตท่านรวมไปตัดกิเลสนะ ท่านบอกว่ามันขาดสะบั้นบนธรรมาสน์กำลังเทศอยู่ นะ ระหว่างที่แสดงธรรมเนี่ยจิตเป็นกุศลหรืออกุศล เป็นกุศลเป็นบุญนะ มีบุญการถ่ายทอดธรรมะเป็นบุญขณะนี้พวกเราเป็นกุศลหรืออกุศล เป็นกุศลใช่ไหมเรามีความสนใจเราตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพเนี่ย ใจเราเป็นกุศล งั้นจิตเราเป็นกุศลอยู่แล้วเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาคอยสังเกตไปเรื่อยๆนะอริยมรรคเกิดได้ไหม ขณะฟังธรรมเกิดอริยมรรคได้ไหม ได้ในสมัยพุทธกาลเยอะแยะเลยใช่ไหมบอกพุทธเจ้าเทศนะเทศจบก็ภิกษุ500องค์เป็นพระอรหันต์ หรือว่าอุบาสกคนนี้ได้โสดาอะไรเงี้ย เขาได้ด้วยการฟังนี่นะฟังไปด้วยใจเป็นกุศลนะ แล้วก็มีสติระลึกรู้ไป ดูของจริงไปเรื่อย หลวงพ่อพุธเนี่ยท่านบอกว่า ท่านไปชนะกิเลสบนธรรมาสน์ มันไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนเลยนะเทศเทศเทศอยู่จิตรวมปุ๊บขาดไปเลย พอขาดไปแล้วเนี่ยท่านรีบจิตมันถอนออกมาแล้วท่านรีบนึกเลยเมื่อกี้เทศถึงประโยคอะไร นะรีบนึกย้อนหลังเลยเพราะว่ามันขาดแล้วมันลืมสนิทเลยนะ รีบนึกแล้วนึกออก ท่านเทศต่อ ไม่ท่านบอกไม่มีคนรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นมันคล้ายๆเว้นวรรคนิดเดียวเอง เนี่ยเหมือนเว้นวรรคเนี้ยแค่นี้เอง ใช้เวลานิดเดียวขนาดนี้เองนะ งั้นเราไม่รู้หรอกว่าอริยมรรคจะเกิดเมื่อไหร่ ถ้าอินทรีย์เราแก่กล้าตรงไหนนะก็เกิดตรงนั้นเหมือนจะออกลูกนะถ้าไม่ไปหาหมอว่าจะเกิดตอนนั้นตอนนี้ไปผ่าออกอ่ะ บางทีนั่งรถแท็กซี่อยู่ยังออกเลยใช่ไหม เราไม่รู้ว่ามันจะออกตอนไหนอ่ะถ้ารู้ก่อนว่ามันจะออกตอนนี้คงไปเข้าโรงพยาบาลก่อนหรอก อริยมรรคก็เหมือนกันนะ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดตอนไหน งั้นทุกๆเวลาเนี่ยมีค่าสำหรับเราตลอดเวลานะ งั้นอริยมรรคอาจจะเกิดได้ งั้นอย่าไปทิ้งเปล่าๆนะค่อยๆรู้สึกตัวไปรักษาศีลห้าไว้รู้สึกตัวไปดูกายทำงานดูใจทำงานไปเรื่อย เห็นเลยร่างกายมีแต่ทุกข์ร่างกายไม่ใช่ตัวเราเห็นจิตใจไม่เที่ยงจิตใจไม่ใช่ตัวเรา ดูบ่อยๆนะถึงเวลาแล้วก็บรรลุเอง จะได้บรรลุด้วยตัวของเราเองนะ แล้วเวลาบรรลุแล้วเนี่ยจิตใจเราจะเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะ อย่างเราได้ธรรมะขั้นต้นเนี่ย ความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเนี่ยจะไม่มี พวกเรารู้สึกไหมเวลาที่เราคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเราซ่อนอยู่ข้างหลังความคิด มีเราเนี่ยซ่อนอยู่ข้างหลังความคิดคิดไปนะมีเราซ่อนอยู่อีกทีไปลองสังเกตดู นะปุถุชนจะมีอย่างนี้ทุกคนนะ เห็นบางคนบอกได้โสดาแล้วแต่ว่าเราซ่อนอยู่เนี่ยไม่ยอมดูนะ ไม่เห็น แล้วคิดว่าได้อันนั้นไม่ได้หรอกวันดีคืนดีมันแรงขึ้นมาก็ดูออกอีกว่าความเป็นตัวตนยังมีอยู่ ยังเห็นขันธ์ห้าเป็นตัวเราอยู่โดยเฉพาะยังเห็นจิตเป็นตัวเราอยู่ นี่ค่อยๆดูค่อยๆฝึกไป นะแล้วกิเลสมันก็ถูกลดถูกละไปเป็นลำดับลำดับ นะถ้าได้พระอนาคาเนี่ยมันจะไม่ยึดในกายแล้ว นะ ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยไม่ยึดที่จิตแล้วปล่อยวางจิต ถ้าปล่อยวางจิตดวงเดียวนะก็คือปล่อยวางขันธ์ทั้งหมดเลยปล่อยวางโลกทั้งหมดเลย เพราะขันธ์ทั้งหลายปรากฏขึ้นมาด้วยจิตดวงเดียวนี้เองอาศัยจิตดวงเดียวนี้เองสร้างขันธ์ห้าขึ้นมานะ โลกทั้งโลกเนี่ยแสดงตัวออกมาปรากฏออกมาก็อาศัยจิตดวงเดียวไปรู้นี่เองนะ ไปรู้โลกผ่านตาบ้างผ่านหูบ้างผ่านจมูกผ่านลิ้นผ่านกายผ่านใจบ้าง ก็จิตนี่แหละ งั้นเราค่อยๆฝึกไป ถ้าวันใดที่ปล่อยวางจิตได้ก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ตรงนั้นเรียกว่าพ้นทุกข์นะก็ดำรงชีวิตต่อไปจนร่างกายแตกดับ ร่างกายดับเนี่ยก็เรียกว่าดับทุกข์ ถึงวันที่ดับสนิทแห่งทุกข์นะงั้นอย่างพระอรหันต์เนี่ย ตอนบรรลุพระอรหันต์เนี่ยท่านพ้นทุกข์ ใจท่านพ้นจากขันธ์พ้นจากการยึดในรูปนาม พ้นจากขันธ์พ้นอายตนะไม่ยึดถือ วันที่ตาย ท่านดับสนิทแห่งทุกข์ดับขันธ์ดับขันธ์ปรินิพพานดับขันธ์ นะในสุดขันธ์มันดับไป คนทั่วไปเนี่ยได้ยินว่านิพพานแล้วดับขันธ์เนี่ยกลัว งั้นบางทีพวกเดรัจฉีนะฉวยโอกาสเลยว่านิพพานเป็นโลกโลกหนึ่งนะยังมีขันธ์อยู่ นี่เพราะว่าปัญญาไม่พอถ้าสติปัญญาพออย่างพวกเรานะค่อยดูกายดูใจเรื่อยๆเราเห็นแต่มีแต่ทุกข์ใช่ไหมกายนี้เต็มไปด้วยทุกข์ใจนี้เต็มไปด้วยทุกข์ถ้าอย่างนี้เราไม่เสียดายขันธ์นะ ถ้ายังมีขันธ์อยู่ยังมีทุกข์อยู่ถ้าไม่มีขันธ์นะไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นเวลาคิดถึงภาวะที่สิ้นขันธ์นะ พระอรหันต์เนี่ยจะร่าเริงนะจะไม่ห่อเหี่ยวอย่างพวกเราคิดว่าร่างกายจะตายห่อเหี่ยวใจ รู้สึกสูญเสีย เพราะอะไรเพราะเราปัญญาเราไม่พอเราคิดว่าของดีของเราจะตาย แต่ถ้ารู้ว่าตัวทุกข์จะตายใจไม่ห่อเหี่ยวหรอก งั้นเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจเรื่อยๆไป จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงนะมันคือตัวทุกข์ รู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็ละสมุทัยไม่ไปอยากไม่ไปยึดมันอีกต่อไปแล้ว มันก็พ้นจากมัน ความทุกข์หรือขันธ์มันก็มีอยู่กับโลก แต่ใจไม่ไปหยิบฉวยมาใจไม่ทุกข์ด้วยนะเรียกว่าพ้นจากทุกข์ อยู่ไปจนขันธ์มันแตกขันธ์มันดับไป ก็ดับสนิทแห่งทุกข์ เนี่ยจุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนานะ มุ่งไปสู่ความดับสนิทแห่งทุกข์ไม่ใช่ภาวะแห่งการสูญเสียนะ เป็นภาวะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เป็นภาวะที่ร่าเริง ต้องฝึก พวกเราดีขึ้นมากแล้วนะ ดีขึ้นมากแล้วค่อยๆฝึกไป หลวงพ่อจะขึ้นมาเทศทางนี้อีกไม่กี่รอบหรอก ปีหนึ่งก็มา2 ที 3 ทีมั้งจำไม่ได้ ปีหน้าจะมาอีก แต่ปีถัดไปว่าจะเกษียณสักทีแล้วไปยืนเข้าแถว ขึ้นเรือบินไม่ไหวแล้วนะ เรือบินคนมันแน่นขึ้นแน่นขึ้นทุกทีแล้ว ก็ฟังซีดีเอานะ ฟังซีดีแล้ว ที่เทศไว้นะมีมากแล้ว ถ้าสงสัยปัญหาข้อใดไม่ต้องไปถามใครก็ได้ ถ้ามีข้อสงสัยนะหยิบซีดีมาแผ่นหนึ่งนะ ยกมือไหว้คิดถึงพระพุทธเจ้าอยากได้คำตอบแล้วไปเปิดฟังรับรองว่ามี นะกันใดก็มีทุกกันนะเพราะเทศเรื่องเดียวทุกวันนะ ค่อยๆฝึกไปพึ่งตัวเองให้มาก พึ่งคนอื่นให้น้อย พึ่งคนอื่นอันตรายมากเลย เราไม่รู้ว่าใครคือกัลยาณมิตร สอนเราถูกเราไม่รู้ นะ อย่างหลวงพ่อสอนให้เนี่ยพวกเราอย่ามาตั้งหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์นะ พวกเราไม่มีภูมิที่จะมารู้หรอกว่าเป็นอะไรใช่ไหม หน้าที่เราภาวนา แล้วภาวนาแล้วใจเราเปลี่ยนแปลงไหมเราเห็นด้วยตัวเองได้เราถึงจะเข้าใจว่าหลวงพ่อเป็นยังไง ถ้าตัวเราไม่เปลี่ยนเราไม่รู้หรอกไม่รู้จักหลวงพ่อหรอกเห็นแต่หน้า ค่อยๆฝึกไป ไม่เชื่อใครง่ายๆนะ ดูของจริงที่เกิดขึ้นในกายในใจเรื่อยๆไป ของจริงคือรูปนามกายใจจะสอนธรรมะเรา วันใดที่รู้แจ้งเห็นจริงเราก็จะรู้เลยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระอริยสงฆ์มีจริงเพราะเรานี่แหละเป็นหนึ่งในอริยสงฆ์ได้ นะรู้ด้วยตัวของตัวเองแต่ต้องไม่อคตินะ ไม่ใช่เอาละใช่แล้วใช่แล้วเชื่อเลย ต้องสังเกตกิเลส ค่อยๆสังเกตกิเลสไป ถ้าเป็นพระโสดาเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าขันธ์ห้าเป็นเราไหมมีเราซ่อนอยู่หลังความคิดไหม ถ้าเป็นพระอนาคาเนี่ย กามและปฏิฆะคือความพอใจและความไม่พอใจ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสิ่งที่มาสัมผัสยังมีไหมใจยังกระเพื่อมหวั่นไหวเพราะรูปไหม ใจยังกระเพื่อมหวั่นไหวเพราะเสียงเพราะกลิ่นเพราะรสเพราะสัมผัสไหมนะ ถ้าเป็นพระอนาคาไม่หวั่นไหวแล้ว แต่กายหวั่นไหวนะ อย่างถ้าลมหนาวโกรกมาเนี่ยกายหวั่นไหวอย่างนี้มีนะ แต่ใจไม่หวั่นไหวนะ ค่อยๆฝึก ถ้าเป็นพระอรหันต์นะมันจะจิตมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึง ไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตั้งไม่มีการไปไม่มีการมา เป็นอิสระ นะ เปลี่ยนไป ค่อยๆฝึกแล้ววิญญูชนจะรู้ด้วยตนเองแต่อย่าเข้าข้างตัวเองก็แล้วกัน สังเกต วิธีสังเกตนะให้สังเกต กิเลสเนี่ยว่าล้างได้หรือยังให้สังเกตตอนที่จิตใจเป็นปกติ จิตใจเป็นคนธรรมดา อย่าไปเข้าสมาธิอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยเราบอกว่าให้ดูกิเลสสิไม่เห็นมีเลย คนมาด่าเฉยคนชมเฉยเห็นสาวสวยเฉยเห็นอะไรเฉยหมดเลย เนี่ยก็ทำใจอย่างเงี้ยบอกเนี่ยดูแล้วไม่เห็นมีกิเลสตรงไหนเลย มีโง่ไงล่ะ <laughs> นั่งแต่งอยู่แท้ๆเลยไม่เห็นน่ะนะ <laughs> ตัวอะไรหัวเราะ ตัวหลงหัวเราะตอบถูกแล้ว ทีแรกตอบทางทฤษฎีร่างกายรูปหัวเราะโธ่มาหลอกกัน ตัวหลงหัวเราะต่างหากล่ะใช่ไหม